และที่จังหวัดนนทบุรีค่ะก็ได้มีการจัดประชุมนะคะสถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อที่จะให้ลูกจ้างและก็นายจ้างนะคะได้มีความตระหนักค่ะถึงความสำคัญของโทษและก็พิษภัยของยาเสพติด ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรีนายอภิชัยอารามศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการสถานประกอบกิจการที่เข้าสู่ระบบมาตรฐานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อเสริมสร้างแนวคิดให้นายจ้างและลูกจ้างได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษพิษภัยของยาเสพติดและมีส่วนร่วมในการรณรงค์ป้องกันเฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดแพร่ขยายเข้าสู่สถานประกอบกิจการเพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้านยาเสพติดในสถานประกอบกิจการและเพื่อทราบแนวทางการส่งผู้เสพยาเสพติดเข้ารับการบำบัดรักษาโดยมีนายจ้างลูกจ้างของสถานประกอบกิจการในจังหวัดนนทบุรีจำนวน ยี่สิบ แห่งรวม สี่สิบ คนเข้ารับการอบรมและวิทยากรบรรยายให้ความรู้จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคหนึ่งและสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนนทบุรี